สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลิทมิตรนะครับ พาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยถึงการใช้งานยาง NEXEN HTX RH5 นะครับซึ่งก็เป็นยางที่ใช้งานสำหรับรถยนต์กระบะ หรือว่ารถยนต์ SUV ก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่มีความโดดเด่นก็คือในเรื่องของความนุ่มเงียบ เจออาการยุบตัวเยอะๆ ช่วงล่างที่บีบเข้าไปบริเวณแก้มยางเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ยังให้ความแข็งแรงได้ดี NEXEN นะครับเป็นแบรนด์ยางชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะมีการรับประกันบาดบวมแตกสามารถจะเคลมให้ฟรีเลยนะครับ เราอาจจะเคยได้เห็นร้านที่จัดจำหน่ายนะครับหรือว่าตามอู่ช่วงล่างเปลี่ยนยางต่างๆเนี่ยเขาประชาสัมพันธ์กันสม่ำเสมอนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการรับประกันบาดบวมแตกนะครับสามารถจะเคลมให้ฟรีเลย โดยที่มีระยะทางการใช้งานนะครับไม่เกิน 25,000 กิโลเมตรนะครับหรือว่า 1 ปีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้งาน แม้ว่าเราเนี่ยจะไปเจออุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้ยางเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับและสำหรับคนที่มองความคุ้มค่าครับราคาเลยครับเอาราคามาตรฐานกลางนะครับณวันนี้เนี่ย4เส้นเนี่ยนะครับประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับขึ้นอยู่กับไซส์ยางด้วย ซึ่งถ้าคิดเป็นราคาต่อเส้นเนี่ยก็ประมาณสัก 3,000 กว่าบาท ราคาแบบนี้ 4 เส้นเนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่จับต้องไม่ได้ยากเย็นนะครับเมื่อเทียบกับสมรรถนะการใช้งาน และจะเห็นว่าตัวนี้ครับแม้ว่าจะมีรหัสต่อท้ายว่า SUV จริง ๆ แล้วมันติดตั้งอยู่ในกระบะได้นะครับหรือแม้แต่จะเป็น PPV นะครับหรือว่า SUV หลาย ๆ โมเดล เพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวนี้คือเน้นความนุ่มเงียบนะครับเน้นความนุ่มนวลที่จะเข้ามาเสริมนะครับในเรื่องของช่วงล่างตัวรถนะครับให้การขับขี่นั้นมีความสบายมากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่ง compound นะครับโครงสร้างของสูตรเนื้อยางที่รองรับการใช้งานในความเร็วเนี่ยนะครับ max speed เนี่ยอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าเราติดตั้งกันอยู่ในกระบะปิกอัพนะครับหรือแม้แต่ PPV เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะล็อกความเร็วอยู่ประมาณสัก 180 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็จะไม่ได้ไปถึงจุดที่เป็น max speed ของตัวยางเนาะในเรื่องของการรองรับการบรรทุกนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นรหัสต่อท้ายเนี่ยมันเป็น SUV เนาะมันจะเหมาะสมกับกระบะไหมคือถ้าหากว่าคุณใช้โหลดบรรทุกปกติครับก็คือใช้งานนะครับเป็นรถกระบะ 4 ประตูเนาะมีการบรรทุกของสัมภาระบ้างเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยมันสามารถรองรับโหลดเนี่ยได้ถึง 1,060 กิโลกรัมนะครับก็ตีไปว่าตันหนึ่งแล้วกันนะครับ4เส้นรวมกันเนี่ยก็เป็น4ตัน4ตันเนี่ยก็คือเรารวมโหลดอะไรบ้างแน่นอนครับตัวรถเนี่ยประมาณ2ตันเนาะไปบวกกับสัมภาระบวกกับคนนั่งเนี่ยยังไงก็เหลือๆนะครับสำหรับการใช้งานแบบปกติถ้าไม่ได้เป็นเน้นแบบว่าบรรทุกนะครับติดแซงใส่คอกบรรทุกกันแบบ 3-4 ตัน อันนั้นก็จะต้องเป็นยางที่มันเน้นการบรรทุกเนาะแต่ถ้าหากว่าตัวนี้ครับเน้นการใช้งานการเดินทางฉะนั้นหมายความว่าใครที่มีครอบครัวใครที่เน้นการใช้งานเดินทางโดยเฉพาะวิ่งทางไกลแล้วก็เน้นทางเรียบเป็นหลักนะครับตัว HTX RH5 เนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ถามว่าเงียบเนี่ยเงียบจริงไหมผมว่าเงียบจริงผมใช้ D-Max V-Cross นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 เนาะเครื่องยนต์เนี่ยเสียงดังอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีโซ่ timing เนาะแล้วก็ในเรื่องของเสียงลมเนี่ยผมว่า D-Max ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเก็บเสียงได้ดีประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบดีที่สุดในคลาสของ Pick Up 4 ประตูเนาะแต่สิ่งที่พอเราได้ลองนะครับเช่นแบบว่าเราขับรถไปนะครับแล้วก็ลอง test ด้วยการแบบว่าลดรอบของเครื่องยนต์ลงแล้วก็ลองให้รถเนี่ยนะครับไหลไป นะฮะไหลไปเราจะได้ยินพยายามจับเสียงยางนะครับตัดเสียงลมออกนะครับก็จะรู้สึกได้เลยว่าเสียงยางเนี่ยบางมาก นะครับน้อยมากนะฮะน้อยมากจริงๆถามว่าทำไมต้องใช้วิธีแบบนี้เนื่องจากนี้ครับถ้าเราใช้เครื่องวัดเสียงเนี่ยสิ่งที่มันจะจับเนี่ยมันจับเสียงรวม นะครับก็คือเครื่องยนต์ เสียงลมนะครับแล้วก็ ambient ภายในห้องโดยสารถูกต้องไหมครับมันไม่ได้สามารถจะจับเฉพาะเสียงยางได้เท่านั้น นะฮะแต่ถ้าเราฟังเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับหรือว่าร้านยางต่างๆเนี่ยผมว่าเขาลองใช้ยางมาหลายรุ่นหลายแบรนด์เนี่ยน่าจะ จับความรู้สึกได้ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้ผมก็การันตีจากตัวผมเองเนาะนะครับว่าเฮ้ยมันมีความเงียบนะครับอย่างเช่นว่าเราขับไปเนี่ยครับเจอผิวถนนคอนกรีตนะครับหรือเป็นพื้นที่ที่เป็นลาดยางแล้วผิวลาดยางเนี่ยเริ่มที่จะเสื่อมสภาพเนี่ยปกติเนี่ยเสียงมันจะดังฉะนั้นวิธีการเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับบางทีเราปล่อยเข้าเกียร์ว่างก็ได้ครับ แล้วปล่อยรถไหลไปความเร็วสัก60อย่างเงี้ยครับถนนไม่ดีเท่าไหร่มีไหมรู้สึกไหมมีครับ ว่า มีเสียงจากผิวถนนขึ้นมา แต่นี่ก็คือเราเนี่ยลองบนถนนที่สภาพยางมะตอยไม่ดีแล้วนะก็ยังบางมาก นะครับเสียงที่ได้ยินดังกว่าเนี่ย ก็คือจะเป็นเสียงลมเสียงเครื่อง นะฮะ ฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้คือเป็นไปตามที่เขาเคลมนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะมีเสียงที่เมื่อผ่านไปสัก 5,000 กิโลเมตรแล้ว 10,000 กิโลแล้วมันจะเป็นอย่างไรอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมก็ยังไม่ได้ทราบนะครับในระยะยาวเนาะแต่ว่าเอาเบื้องต้นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังฉะนั้นใครที่แบบว่าใช้พวก PPV นะครับหรือว่า SUV รุ่นต่างๆก็ตามนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้เหมือนกันยิ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นรถที่เป็นรถไฮบริดนะเป็นรถที่มีการเก็บเสียงที่ดีนะเป็นมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยไปบวกกับยางที่มันเก็บเสียงได้ดีแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเราพูดคุยกันในห้องโดยสารเนี่ยนะครับแล้วก็ความสบายในการขับขี่เดินทางเนี่ยมันน่าจะดียิ่งขึ้นเนาะทีนี้ในเรื่องของการยึดเกาะเป็นอย่างไรนะครับก็ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดี รองรับรถที่มี torque นะครับอย่างกลุ่มที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลได้ค่อนข้างดี อย่างรถผมเองเนี่ยนะครับก็มีการอัปเกรดนะครับใครที่เคยแบบติดตามผมมาเนี่ยจะทราบดีว่ารถผมเนี่ยไม่ใช่แรงบิด standard เนาะแรงบิด standard มัน 450 เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วสำหรับตัวยาง แต่ตัวของรถผมเนี่ยอัปเกรด torque ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ต้องมี 600 นิวตัน คือตัวเลขตรงนี้เนี่ยเมื่อแรงบิดนะครับลงล้อโดยเฉพาะล้อหลังเนาะสิ่งที่เรารู้สึกได้นะครับคือ grip ของยางเนี่ยยังโอเค ในจุดที่เวลาที่รถเนี่ยเข้าโค้งครับเพราะว่ารถกระบะเนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวถังค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าตัวโครงสร้างยางไม่ดี แล้วก็ compound เนื้อยางหรือว่าสูตรเนื้อยางเนี่ยมีความยึดเกาะไม่เพียงพอเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอาการนะครับที่ออกทางท้ายเนี่ยมันก็จะมีผล เช่นเวลาที่เราเนี่ยเติมคันเร่ง แล้ว torque เนี่ยมันลงล้อเพื่อที่จะผลักตัวรถไปเนี่ยนะครับถ้าหากว่ารถเนี่ยยางยึดเกาะไม่ดีเนี่ยมันก็จะฟรีทิ้งได้ง่ายนะครับอันนี้คือจากการใช้งานของผมเลยนะครับเราไม่ได้แบบว่าใส่ยางปุ๊บแล้วเราก็มาพูดเลยไม่ใช่นะครับคือนี่คือ ลองด้วยตัวผมเองนะครับ คือผมมองอย่างนี้ครับ คุณภาพต่อราคา คือบางทีเราบอกว่ายึดเกาะดียึดเกาะดีเนี่ย เราเทียบจากอะไร เราเทียบจากราคาที่เราต้องจ่าย คือราคาที่ผมบอกเนี่ยมันจะอาจจะเป็นราคากลางเนาะ พอถึงเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้เข้าไปเปลี่ยนยางตามร้านต่างๆ ตามศูนย์บริการมาตรฐานเนี่ยเขาก็น่าจะมีmargin มีส่วนลดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้จ่ายในราคาที่อาจจะย่อมเยาลงมา แล้วพอไปบวกกับการรับประกันของแบรนด์ของเขาเนี่ยเรื่องของบาดบวมแตกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจได้ว่าในระยะที่อยู่ในประกัน 25,000 กิโลเมตรหรือว่า 1 ปีเนี่ยเราไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ เราสามารถที่จะมีการรับประกันตรงนี้ได้อุ่นใจนะครับเรื่องของลายดอกยาง ผมว่ามันก็ดูเป็นลายที่ไม่หวือหวานะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามเน้นเนี่ยคือความที่มันเป็นบั้งใหญ่ แล้วบางคนบอกบั้งใหญ่เนี่ยมันจะยึดเกาะดีเหรอในทางเรียบนะครับหรือว่าเวลาที่เจอน้ำฝนทางเปียกลื่นนะครับเขาแก้การบั้งใหญ่เนี่ยด้วยลายบนบั้งใหญ่อีกทีหนึ่ง ให้มันละเอียดขึ้น ถามว่าบั้งใหญ่ช่วยอะไรครับบั้งใหญ่ช่วยให้เกิดการสึกหรอที่ต่ำแล้วบั้งเล็กช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของร่องระบายน้ำนะครับเขามีเส้นตรงกลางเนี่ย4เส้นด้วยกันนะครับอันนี้ก็ช่วยเรื่องของเสียงด้วย ส่วนด้านข้าง2ฝั่งเนี่ยนะครับ เขาจะมีโครงสร้างยางนะครับที่ มันจะทำให้ด้านข้างของดอกยางเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าตรงกลาง แต่ในขณะเดียวกันนะครับบริเวณหน้าสัมผัสทั้งหมดเนี่ยนะครับด้านในของโครงสร้างยางเนี่ยก็จะมีเป็นตัวลวดที่จะยึดเพื่อที่จะขึงหน้ายางเนี่ยให้มันแนบกับผิวถนนมากที่สุด จริง ๆ แล้วลวดตัวเนี้ยนะครับหลาย ๆ ค่ายมีหมด หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ รุ่นของยางนะครับมีใส่มาแต่ว่ามากน้อยแตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักการตามมาตรฐานเนี่ยมันต้องมี เพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสเนี่ยมันแนบที่สุด นอกเหนือจากนั้นครับผมมาดูเรื่องของค่ามาตรฐานที่เป็นหลักสากล เรื่องของความทนทานเนี่ยครับให้เรามาดูมาตรฐาน treadwear นะครับคือตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 640 ถ้าเราไปดูที่ยางติดรถจากโรงงานเนาะโดยทั่วไปสำหรับในกลุ่มกระบะนะครับจะอยู่ประมาณสัก 360 จนถึง 400 โอเค อาจจะมีบางแบรนด์ที่มากกว่านั้นนะครับ แต่โดยเฉลี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยตัว ROADIAN HTX เนี่ยในไซส์ยางที่เป็น 265 60 R18 นะครับ ก็จะเป็นไซส์ติดรถมาตรฐานโรงงานเนาะ ตัวนี้อยู่ที่ 640 และถ้าเรามาดูในเรื่องของ traction นะครับ traction A ครับ ปกติมันจะมี AB เนาะ หลักๆที่ผมเคยเจอคือจะเป็น B นะครับ อันนี้ A เนาะ แล้วก็จะเป็น temperature นะครับ การทนอุณหภูมิ อันนี้ก็ A เหมือนกัน เป็นมาตรฐาน A ไม่ใช่ B แสดงว่าทนทั้งความร้อนความเย็นนะครับ ได้ค่อนข้างดี ฉะนั้นถ้าไปบวกกับดีไซน์ดอกยางที่ผมบอกไป บวกกับ tread wear ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่านี่เป็นยางที่อายุการใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายแน่นอน
อาการ body roll ของตัวรถนะครับแม้ว่ากระบะเองเนี่ยจะเป็นกระบะยกสูงเนาะหรือว่าพวก SUV เนี่ยผมว่าโครงสร้างยางที่มันแข็งแรงเนี่ยแม้ว่าเราจะเติมลมยางไม่ต้องไปแข็งมากๆนะครับ33เนี่ยเจออาการยุบตัวเยอะๆนะครับช่วงล่างที่บีบเข้าไปบริเวณแก้มยางเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ยังให้ความแข็งแรงได้ดีเวลาที่รถเนี่ยเสียอาการนะครับไปเจอทางกรวดพื้นผิวที่ track มันมีฝุ่นแล้วรถเนี่ยอาจจะแบบมี torque ที่จัดเนี่ยนะครับเวลาท้ายมันออกอาการเนี่ยนะครับผมลองปิด traction นะแล้วลองขับนะครับเราก็ยังควบคุมรถได้ง่ายแม้ว่าเราจะรู้ว่าท้ายมันปัดท้ายมันออกเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมมองว่าภาพรวมถ้าเราไม่ได้ขับแบบนั้นเนี่ยแบบมาเร็วๆนะครับสะบัดนะครับไม่มีการแบบเบรกในโค้งนะใช้โมเมนตัมเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะยางอะไรหรอกครับยังไงอาการมันออกอยู่แล้วแต่จะมากจะน้อยต่างกันเท่านั้นเองสำหรับตัวเนี้ยนะครับตัว HTX เนี่ยผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ในทางเปียกลื่นอันนี้ผมก็มองว่าทำได้ดีนะครับในความเร็วใช้งานตามกฎหมายหรือว่าเกินกว่ากฎหมายประมาณหนึ่งเราเนี่ยได้ลองขับนะครับในเส้นทางที่เป็นฝนตกนะครับเพราะว่าผมใช้รถมาหลายวันทั้งกลางคืนกลางวันเนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ให้ความมั่นใจได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องไปลองใช้ด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจจะตัดสินได้ด้วยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยบางสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะวัดประสิทธิภาพของสมรรถนะของยางเนี่ยได้ดีกว่างานใช้งานทั่วไปอย่างเช่นว่าอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันบนท้องถนนที่เราจำเป็นจะต้องหักหลบกระทันหันนะครับหรือจะต้องมีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่มันบีบบังคับเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นๆนะครับ หรือในกรณีที่ บางจังหวะเป็นเรื่องของผิวถนนที่มีพวกน้ำยานะครับเช่นผิวถนนที่เขาวิ่งอาหารทะเลหรือว่าขนส่งในเรื่องของขี้ยางพารานะครับก็จะมีน้ำกรดนะครับน้ำยางเนี่ยไหลลงมาเนี่ยพวกนี้นะครับบางทีฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันลื่นผมจะบอกเลยว่า ยางอะไรก็ลื่นนะถ้าเป็นแบบนั้นนะคือบางทีเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเปลี่ยนใช้ยางแล้วนะครับแล้วขับไปแล้วทำไมวันนี้ผมบังเอิญเจอถนนแล้วผมลื่นอยู่ดีผมบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นที่ยางคุณ แต่เป็นถนนของคุณเนี่ยมันลื่นเกิน limit เลย เพราะว่ามันมีสารพวกนี้เคลือบอยู่ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ผมก็จะบอกว่า บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบโทษยางอย่างเดียวไม่ได้นะครับ บางทีมันต้องเป็นเรื่องของพื้นที่ที่เราเจออยู่นะครับ
แม้ว่าตัวยางเนี่ยนะครับจะเป็นยางที่เน้นการใช้งานทางเรียบแต่เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการใช้งานรถยนต์เนี่ยนะครับบางทีเราเจอสภาพถนนที่มันหลากหลายเนาะยิ่งถ้าหากว่าเรามาติดตั้งอยู่ในรถที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยเส้นทางที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะมีทั้งเส้นทางฝุ่นทางโคลนกรวดอยู่บ้างนะครับซึ่งตัวยางเนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับว่ามันต้องติดตั้งอยู่ใน SUV นะครับหรือแม้แต่ในกระบะ4ประตูก็ตามเนี่ยเขาก็เผื่อนะครับคือบริเวณลายดอกยางที่เป็นร่องรีดน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีตัวร่องที่เน้นให้มันสามารถที่จะสลัดโคลนได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบก็ช่วยนะครับคือเขาก็มองภาพรวมของการใช้งานด้วยแหละไม่ใช่ว่าเฮ้ยทางเรียบแล้วฉันจะต้องไปเรียบอย่างเดียวนะก็ยังต้องมองในเรื่องความคงทนนะครับเพราะน้ำหนักตัวรถปัจจุบันเนี่ยมันเยอะต้องมองในเรื่องของการใช้งานในสภาพถนนที่มันหลากหลายทีนี้ตัวนี้เองเนี่ยนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เขาพัฒนาตัวยางมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องการันตีได้นะครับก็คือความพึงพอใจของลูกค้านะครับอย่างตัว NEXEN เนี่ยก็เป็นแบรนด์ยางชั้นนำที่ได้รับรางวัลความพึงพอใจจากผู้ใช้งานนะครับตลอดระยะเวลาประมาณสัก15 ปีถือว่าได้รางวัลมาเนี่ยมันก็น่าจะการันตีได้ว่าผู้ใช้งานในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนไปบวกกับว่าวันนี้พอมันมีรถเกาหลีเนาะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรามากขึ้นเราได้เห็นว่ายาง NEXEN เนี่ยก็จะเป็นยางติดรถนะครับอยู่ในรถชั้นนำของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นเกียร์ฮุนไดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมได้เห็นยาง NEXEN เนี่ยอยู่ในเกียร์ EV5 ตัว GT Line นะครับผมก็เพิ่งเอามาขับก็เห็นว่าใช้ยางติดรถจากโรงงานเป็นยาง NEXEN เช่นกันรวมไปถึงยังได้รับการใช้งานนะครับในกลุ่มที่เป็นรถยนต์แบรนด์ดังๆนะครับอย่างเช่น Porsche BMW Mercedes-Benz นะครับก็คือมีรุ่นรถที่เขาเลือกใช้ยาง NEXEN เช่นกันฉะนั้นเรามองแบบนี้ครับ ในแง่ของศักยภาพของแบรนด์สามารถทำยางให้ตอบโจทย์กับรถ performance ก็ได้รถซูเปอร์คาร์เป็นรถใช้งานทั่วไปก็ได้ความหมายที่ผมจะบอกก็คือว่าสิ่งที่มันการันตีต่างๆเหล่านี้นะครับมันมาจากมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่แบรนด์สามารถไปถึงได้ทำให้แบรนด์รถยนต์ต่างๆเนี่ยยอมรับที่จะเลือกเขามาเป็นยางติดรถจากโรงงานพอแบรนด์นะครับสามารถไปติดตั้งอยู่ในรถ แบรนด์ดังๆนะครับ ที่เน้นสมรรถนะ performance นะครับอย่าง Porsche อย่างเงี้ยอย่าง Panamera อย่างเงี้ยนะครับก็มีการใช้งานยาง NEXEN หรือแม้แต่ Volkswagen นะครับทำไมเราต้องแตะพวกรถเยอรมันนะครับก็นำมาซึ่งการขยายภาพลักษณ์ของแบรนด์นะครับปัจจุบันเนี่ยจะได้เห็นว่า NEXEN เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการไปสนับสนุนเป็น Official Partner นะครับกับสโมสรฟุตบอลต่างๆอย่างเช่น Manchester City ในอังกฤษนะครับก็สนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ อย่างปี 2023 เนี่ยก็ไปเป็น Official Partner กับ Juventus นะครับแล้วก็ล่าสุดในปี 2024 เนี่ยก็ไปจับมือนะครับเป็น Official Partner กับ Bayern Munich ก็ครบเลยนะอังกฤษนะอิตาลีเยอรมันทางด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับก็จะมีตัวแทนชั้นนำทั่วประเทศนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะสอบถามตามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปที่ Facebook ครับ NEXEN Try Thailand นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ B-Quick หรือว่าจะเป็น MMS ทุกสาขานะครับแล้วก็ยังมีทางฝั่งของ NEXEN Official Store นะครับบน Shopee แล้วก็ Lazada ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อเข้าดูข้อมูลของตัวยางได้นะครับ ที่เว็บไซต์ www.nexenthailand.com นะครับ หรือว่าที่ Facebook NEXEN Try Thailand นะครับ แล้วก็ที่ Line Official @nexen.th ครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับ NEXEN เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่สามารถผ่อนชำระ 0% นาน 10 เดือนได้นะครับสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ แล้วก็จะมีบัตรเครดิตนะครับจากสถาบันการเงินต่างๆนะครับที่เข้าร่วมด้วย ส่วนรับประกันที่ผมบอกไปแล้วนะครับคือบาดบวมแตกนะครับก็รับประกันฟรี 1 ปีนะครับแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่แบรนด์เขากำหนดแหละนะครับแต่ว่า 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าหากว่าครบ 1 ปีไปแล้ว สมมุติว่าเราก็อาจจะบาดบวมแตกไปแล้วนะครับหรือว่าไม่ได้มีการบาดบวมแตกเลยนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุเลยใช้งานครบ 1 ปีแล้วจะเป็นอย่างไรก็จะเป็นการรับประกันคุณภาพตามปกตินะครับก็ยังมีการรับประกันอยู่นั่นเองนะครับสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่จะขอการรับประกันได้นะครับที่เว็บไซต์ของ NEXEN ครับสำหรับ NEXEN ROADIAN HTX RH5 SUV นะครับก็ถือว่าเป็นยางอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ผมมองว่าคุณภาพกับราคาเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับแล้วก็ถือว่าเราจ่ายในราคานี้เนี่ยเราได้คุณภาพของการยึดเกาะนะครับของความนุ่มเงียบนะครับโดยเฉพาะคนที่แบบว่าซีเรียสมากๆเลยในการที่จะใช้รถแล้วไม่ต้องการได้ยินเสียงยางนะครับผมว่ายางตัวนี้ก็เข้ามาตอบโจทย์นะครับเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบต้องการสุนทรียภาพในการขับรถละกัน ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับผมว่าก็ลองดูนะครับก็น่าจะได้เห็นประสิทธิภาพว่าเหมาะสมกับเราไหมเราพอใจหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะครับในการที่จะเข้ามาแชร์ความคิดเห็นว่าเคยใช้แล้วประสบการณ์แต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับบางคนมองเห็นว่าเอ้ยตรงนั้นตรงนี้นะครับอยากให้ปรับปรุงนะครับหรือว่าตรงไหนที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็จะได้ส่งเสียงตรงนี้สำหรับผู้บริโภคเนี่ยไปยังแบรนด์สินค้าที่เราได้ลองใช้งานนะครับวันนี้ผมได้ลองใช้งานแล้วก็มีความคิดเห็นแบบนี้นะครับตามนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ฝากท่านกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ